ม่วงเลยอะ
ช่องไหนก็ช่องไหน
ช่อง thefadd ฮะ
The แฝดดี
ขอบคุณครับ สาธุครับ
อีกแป๊บเดียวก็เจอกันที่วัดละ
อ๋อไปบวช
ไปเข้าเมน
นิมนต์หน่อยครับ
นิมนต์ครับ
ปจายโนจตา
ตอนที่หิวๆนี่พระเดินมาทางวัด ผมก็ถืออาหารวิ่งหนีนะครับ
ส่งได้เลย
ก็พี่กินเยอะกันอยู่แล้วอ่ะ
นี่ครับ ครับช่อง thefadd นะฮะ
ครับช่องเดอะแฝดฮะตอนนี้ก็เวลา
นี่ 6:18นะฮะ
ก็คือยังเช้ามากอยู่แต่ที่เราต้องตื่นเช้าอย่างเงี้ยเพราะว่ามีร้านข้าวเหนียวปิ้งอยู่ร้านนึงเปิดเช้าอร่อยเจ้านี้ดังกลางซอย
ใช่ ไม่ได้เจ้าดังอะไรหรอกแต่แค่เรารู้จักมานานเฉย
คือเราไปซื้อกินประจำแต่ไม่ได้แบบรู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่อร่อยอยู่กลางซอยแล้วก็เปิดเช้า ซึ่งแบบข้าวเหนียวปิ้งเงี้ยก็เป็นอาหารเช้าที่แบบกินง่ายอร่อยหลายๆคนชอบอยู่แล้วนะ
และที่ร้านเขามีข้าวเหนียวปิ้งอยู่สี่ไส้เลยนะคือตอนเช้าเดินไปด้านนอกตรงซอยไปเซเว่นอย่างเงี้ยก็จะเห็นเขายืนกับข้าวเหนียวอยู่หอมมากมีสี่ไส้มี
มีไส้แล้วบ้าง
เผือกที่เหลือจำไม่ได้ละ <laughs> เคยกินจริงมีเผือกมีกล้วยอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรารอไปดูด้านหน้าก็ได้
เอ้าเคยกินจริงวะเนี่ย พอเราไปถึงนะ เราจะแบบลงไปถึงถ่ายเลยนะ คือจะไม่ได้แบบมีตรงมีเซมีฟูดคือเดินลงรถไปปุ๊บถ่ายเลย เพราะว่าสถานที่มันจะเป็นแบบในซอยที่ตั้งกล้องที่อะไรมันจะไม่เยอะ เราเช้าๆอย่างเงี้ย คนเดินกันพลุกพล่าน ลงไปถึงปุ๊บเราถ่ายเลย
ลงไปถึงเราก็ปึ้งตั้งกล้องเลยคือบอกร้านเขาแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายนะแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปถ่ายแบบไหน
โอเคครับ หน้าตาข้าวเหนียวปิ้งเป็นยังไง แล้วเราจะกินกันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ไป
เลย
ของเต็มเลย
นี่อันนี้
ตอนนี้เราก็มาจอดรถอยู่ในซอยใกล้ๆร้านแล้วนะฮะตรงนี้อยู่กลางซอยเรวดีเหมือนเดิมนะฮะคือร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับอเมซอนแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดเป็นสุขนะฮะไปเดี๋ยวเดินไปที่ร้านกันไป ฝั่งโดนหวด ฝั่งโดน
มันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ จะไปแบบไปถึงเซ็ตปึ้งปังเราก็ถ่ายเลยนะ
ไป
ไป
เฮ้ยถอดระวังรถ มานี่ตรงนี้คือซอยเรวดีมันเรียกว่าซอยอะไรนะซอยเท่าไหร่ไม่เป็นไรร้านอยู่ทางนู้นนะฮะเดี๋ยวเราเดินกันไปก่อน
เอ้ยข้ามทางนี้
นี่นะร้านตั้งอยู่ทางนู้น ฝั่งตรงข้ามแล้วโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมฮะเขาดูอยู่แล้วด้วยถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายที่ร้านแล้วเดี๋ยวผมยืนกินตรงนี้เลยได้ไหมฮะ
อ๋อ
ได้เลยครับ
คือเขาก็รู้จักพวกเรากันอยู่แล้วนะคือตอนแรกก็ว่าจะแบบมาถ่ายเหมือนกับขอมาถ่ายรีวิวแต่เขารู้จักอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรงั้นเราก็ยืนกินกันง่ายๆเลย
ก็ดีนะได้เขินน้อยๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เขินมากกลางซอยเลย
ใช่
คนพลุกพล่านครับ
นี่ก็มีคนมาแวะซื้อร้านเขาเรื่อยๆด้วย
ทั้งหมดจริงๆมีอยู่5ไส้นะครับโป้งมั่วครับทางขวาสุดนู่นจะเป็นไส้กล้วย
เป็น
ต่อมาโป้งไส้เลย
ต่อมาเป็นไส้ถั่ว แล้วก็มีไส้เผือกแล้วก็ไส้ฟักทองแล้วก็ไส้มันม่วงนะฮะ
ตอนนี้ผมก็มันง่วงเหมือนกัน
<laughs>
ง่วงมากสลึมสลือแล้วก็ <laughs> แต่จริงๆตื่นเช้ามันปกติแล้วนะแค่ตอนเช้ามันยังแบบยังไม่ค่อย active เท่าไหร่
นี่กินรีบไปเดี๋ยวก็ดีด อันเนี้ยทั้งหมดเลยอันละกี่บาทนะฮะ อันละ10 บาทใช่ไหมฮะ
เฮ้ยไม่แพงนะ
ไม่แพงมาก
มาโป้งเริ่มจากไส้แรกก่อนเลย
ได้เลย งั้นเดี๋ยวผมเดินหยิบกินก่อนแล้วผมจ่ายทีหลังได้ไหมฮะ
แล้วเขาจะนับยังไงวะโป้งเอามาทีละ5หรือ10อันล้านเขาจะได้นับถูก
สี่อัน แล้วผมเอาไส้กล้วยไป5 อัน
แต่ว่าสุด
อันนี้ไส้อะไรฮะ
อันนี้เป็นเผือกค่ะ
ผมเอาเผือก5 อันกล้วย5 อันก่อนแล้วกันฮะ หยิบมาแล้วนะฮะกล้วย5 อันแล้วก็เผือก5 อันไส้เผือกก่อนเลย
เปิดมาเป็นกล้วยนะพวกมัวตัวเลยนะ
นี่ข้างในโอ้ยร้อน
หุ้ยลูกเบลเลอร์เลย นี่นะครับ
ลูกละ10 บาท
โหใหญ่อยู่
ร้อน
แต่ก็ดีนะอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยกินข้าวเหนียวปิ้งตอนเช้าอย่างเงี้ยฟิน
ที่สำคัญเจด้วยช่วงเนี้ย
ใช่เฮ้ยไส้เผือกไส้แน่นอยู่นะ
สุดยอด
ไปชิ้นต่อไปเลยนะ
อันนี้กล้วยมีอันไหนไม่ร้อนบ้างเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นกล้วยนะครับนี่นะครับต่อไปของบ้านนะครับไส้กล้วยนะครับ
ผมก็กล้วย
แหวกก่อน
ไปข้างในอ่ะที่ร้านนะ
โอ้โหควัน
ทำไมไม่หยิบอันที่มันไม่ร้อนอันนี้ก็กล้วยเหมือนกัน
โหหอมมากดมอย่างนี้คือแบบหอมกล้วยหอมกะทิเฮ้ยโป้งกินเข้าไปได้ไงวะ
มันไม่ร้อน นี่เผือกให้ดูอีกที ควันฟุ้งเลย
ไส้อะไรไม่รู้รู้แต่ไม่ร้อนนะค่อยดูตรงกลางเฮ้ยแต่ไส้กล้วยหอมมากอ่ะคือเปิดมาจะเป็นกลิ่นข้าวเหนียวปิ้งหอมๆกับกลิ่นกล้วย
เขาบอกว่าเป็นมันจะหอมกลิ่นใบตองแล้วย่างเตาถ่านด้วยมีคนมายืนดูด้วย
ดูเพลินๆก่อนไปโรงเรียนก่อนไปทำงานนะเหมือนข่าวเช้าอะไรเงี้ย นี่นะครับ
ชุมชนนี้นี่คนเยอะนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยครับ
สาวน้องสาวเขาเป็น FC อยู่
นี่
อ๋อน้องสาวเป็น FC อยู่
แม่ด้วยแม่ก็กินจุ
อ๋อ
อ๋อดูแม่นัดใช่ไหมฮะเห็นไหมแถวนี้ถิ่นเรานะฮะ อ๋ออันนี้มันม่วง
โอ้
ม่วงเลยอะไส้เยอะเลยผมจะ
จริงๆไส้เขาเยอะทุกอันเลยนะแต่ว่าเผือกกับกล้วยอ่ะมันค่อนข้างขาวพอเราเปิดอย่างเงี้ยเลยไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นชัดเปล่า
เอาบ้านไปเพิ่มเอามาทีละ10นะ
หยิบเพิ่มมาครับ
บ้านเอาอันไม่ร้อนมาก่อนอันไหนกันนะ
นี่ไม่ร้อนคือใบตองย่างมันจะอมความร้อนค่อนข้างนานด้วยใช่ไหมครับ
แล้วจะหอมใบตอง
นี่นะครับเอามาเป็นมันม่วง5แล้วก็ถั่ว5นะครับพวกนั่งนี่เลยก็ได้นะ นี่พี่ปั้นเอามาเป็นมันม่วงนะครับ
ไม่ใช่ละ
เผือกน่าจะหยิบผิดคือกองกันค่อนข้างเยอะนะฮะคือถ้ามาสั่งกับพี่เจ้าของร้านน่ะเขาจะหยิบให้ถูกว่าไส้ไหนเป็นไส้ไหนแต่นี่หยิบเองไง
มันก็จะมั่วๆหน่อย
มั่วๆหน่อย
ฮะ
อุ้ยถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายด้วยกันไหมฮะ
กินไหมครับ
กินประจำค่ะร้าน
อ๋อ
พี่เห็นพี่เลยลองมาดู
อ๋อ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้น้องทศถ่ายให้ก็ได้ครับ
คุณแต่พี่ดูประจำเลย
กลางเลยครับอ๋อขอบคุณมากครับ
แน่นอนนะครับ
อยู่ในซอยนี้อยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คนไหนโป้งคนไหนปั้นเนี่ย
ขอบคุณครับ คนให้ทายฮะ
ไหนเดี๋ยวกันดูเล็กเล็ง
ทาย
ทายก่อนทาย
ก่อนเล็งก่อนโป้งนี่ปั้น
อ้าว
อ้าว ผิดครับอันนี้โป้งอันนี้ปั้น
ผิดแล้ว
กลับไปดูไปแล้วเนี่ย
ได้ครับ
ต้องดูเยอะๆฮะดูทุกวันก็
ขอบคุณมากครับ
อ๋อนี่ไฟถั่วข้างในมันจะเหลือง
แต่จริงคือถั่วเขียว
ตัวเขียวเหรอ
เออใช่มันคือถั่วเขียว
ใช่ครับ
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 ใจนึกว่าน้องจะต่อย
รู้จักทั้งซอย ฟักทองฟักทองฟักทองเหรอ ร้อน
อืม แล้วห้องดีมากแค่ร้อนไปหน่อยพวกแต่ดูฟักทองดิฟักทองก็ดี
เหลืองอ่อยเลย
ใช่
บ้านกินมาเดี๋ยวผมหยิบเพิ่มให้
อืม
หยิบมา10 อันนะฮะขาไส้เลยแต่ผมรู้ว่าเนี้ยมันม่วงมันเอาไปยังไม่ได้กิน
อ่าเฉียบมาก
อันนี้ถ้าหมดนี่ก็30 อันใช่ไหมบ้าน
ใช่ขอดูมันม่วงก่อนบอก
เอ้ยไม่เดี๋ยว ไม่ใช่มันม่วงละ
แน่
คือมันม่วงมันต้องม่วงมาเลย
เผือก
มันจะมีคนที่ชอบแบบเกรียมๆนะฮะแล้วก็มีคนที่ชอบแบบ ไม่เกรียมเท่าไหร่
แต่ผมชอบประมาณนี้นะคือไม่ถึงกับเป็นไตแต่มีติดน้ำตาล เจอสักที มันม่วงนะครับ แต่ร้อนมาก
เดี๋ยวมันจะร่วงไหม
วางก่อน
ผมได้ฟักทองแล้วเห็นไหม ควันยังขึ้นเนี่ยฮะไม่เป็นไรความร้อนหยุดผมไม่ได้ฮะ
เขาผมร้อนแรงนี่เขาผมร้อนแรง
อุ้ยโทษนักเรียน ถ่ายรูปอ่ะได้เลยครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น่ารักครับ
โป้งเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะแต่ทีนี้แซวทิ้งท้ายไปว่าน่ารักครับ
แม่ค่ะ แม่ขาบอกอย่าเผื่อรักนะ
ข้างเรียนบ้างไหมใครอยากดูมั่ง
คือสาเหตุที่ผมไม่ไปเลยโรงเรียนเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาแต่แซวอ่ะ
ได้แล้วมันม่วงอันนี้ไม่โอ้โหจะบอกว่าไม่ร้อนก็ไม่ได้
อืม
แต่ละอูหน่อยพอกินได้
ใช่อุ่นๆคอดิ
โป้งไปหยิบก่อน
FC เรียกแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับยังไม่หายร้อนอีกอันนี้หยิบเพิ่มมาอีก10 อันนะฮะ
โป้งมันม่วงอ่ะ
อ่า
ตอนที่กินแบบกินไส้เปล่าๆเหมือนกินมันม่วงแบบเป็นลูกที่เป็นมันๆเลยนะแบบเป็นลูกมันอยู่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ทศ เข้ามายืนกินนี่
น้องทศหิวนะครับสลับตัวกับโป้งแบบนึงโทษแข่งเปล่าคนละห้าอัน
เอ๊ะมันม่วง
ได้นี่อยากกิน
อุ้ยร้อนเหมาะเลยนะ
นั่นไงทศไอ้ทะลึ่ง
นี่วิธีการกินแบบไม่ให้ร้อนไง
อ๋อต้องใบตองพันมือโอ้โห
เอ อ200บวก
ไอคิวส่วนสูง
ใช่
กินแบบมีวัฒนธรรมด้วยว่ะ
งั้นผมเข้าด้วยนะ
แข่งกันเปล่า
ได้พี่ต่อให้ทศก่อนสองคำ
เดี๋ยว ขอแก่ก่อน
รอป้องแกก่อนนี่ต่อให้ทศก่อนเลย
อืม
ต้องหมดปากต้องกลืนด้วยนะมาหนึ่งสองสามหนึ่ง
โอ้
ฮะลองนะ
ทศหมดยัง ยังไม่หมด
ร้อนยังไม่หมด
ร้อนอ่ะทศเดี๋ยวทศจะกินอันไหนอีกทศก็เดินเข้ามาหยิบตรงนี้แล้วกัน
ทศบอกเหงือกหายไปทั้งแถบแล้ว
ช่อง thefadd ฮะช่อง
เดอะแฝด
thefadd ครับ
ขอบคุณครับสาธุครับ
เมื่อกี้หลวงพี่บอกให้กินอย่างงี้นะอีกแป๊บเดียวก็เจอกันที่วัดแล้ว
อ๋อไปบวช
ไปเข้าเมน อ้าว
อ้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
บอกแล้วเนี่ยเรวดีกินเรา
ใช่
แต่นี่กินมาไม่ติดคอเลยนะครับคือข้าวเหนียวค่อนข้างนุ่มเลยอะไรนะ
อ๋อใช้กะทิเยอะ
ไทยมันต้องใช้กะทิ เยอะ
แล้วก็มันหวานไม่มากด้วยฮะนี่กินอ่ะเหมือนกับหอมมันมากกว่าหวาน
ไม่หวาน สามรสต้องพอดีมันหวานเค็มแล้วก็ความหอมของใบตอง
อ๋อ อ๋อ อืม
ต้องด้วย
เขาเผยเคล็ดลับแล้วว่ามันต้องมีทั้งความหวานความเค็มแล้วก็ความมันรวมกันนะฮะมันถึงจะอร่อย
การย่างก็ต้องไฟแรง
เบิกของเพิ่ม
รอบเท่าไหร่มั้ง
รอบที่5
จริงไหมเนี่ยนับได้3 ของป้า
ไม่แน่นเลยเก่งเก่งจริงก็กินกัน3-4 อันนี้แบบอ๋อ
ยังไม่อิ่มเลยนะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ตัวจริงตัวเล็ก
ตัวจริงตัวเล็ก
อยู่ในโทรทัศน์เหมือนตัวใหญ่
คือหลังๆจะเหลือแบบร้อนๆนะเพราะเย็นๆเรากินหมดแล้ว
เขาจะปิ้งสดๆใหม่ๆหน่อย
ลงมาถ่ายด้วยกันก็ได้นะครับ
ถ่ายด้วยกันเลยก็ได้ผมถ่ายให้ครับตามอยู่
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
กลางเลยครับพี่
2 3ข้าวเหนียวปิ้งไหมพี่
ตัก10 อันไปแบ่งเพื่อนก็ได้ครับเดี๋ยวขอใส่ถุง10 อันครับครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
อร่อยครับเจ้านี้
สวัสดีครับเมื่อกี้ก็กลายเป็น60อันแล้วถ้ารวมกับจานนี้
ขอบคุณมากครับ
มาแต่เช้าเลยนะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เมื่อวานเก่งไง
อ๋อ รายการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อขอบคุณครับเขาบอกว่ามาแต่เช้าช่วงนี้มันต้องมาเช้าหน่อยๆนะเย็นมีธุระ อันนี้เป็น70อันนะฮะ
ยังกินกันหน้าตาเฉย ไม่กินน้ำเลย
อ๋อมันนุ่มฮะมันไม่ได้ติดคออะไรฮะ
ถ้าเป็นแบบข้าวเหนียวปกตินี่ตัก3-4 คำก็ต้องจิบน้ำแล้วนะครับม่วงนะครับ
อืม
แกะไปเลยเราแข่งกันกินสัก4 ชิ้นไหม
ไม่เอาร้อน
เฮ้ยไม่เราแกะไปก่อนดิเนี่ยแบบนี้ไม่ค่อยร้อนเราก็แบ่งชิ้นร้อนชิ้นไม่ร้อนเนี่ย
แข่งคนละ4ชิ้นแค่หมดก่อนชนะเหรอ
ได้
มา1 2 3เริ่ม ครับผม
อ๋อโหขับรถมายังทักอ่ะ
คนขับรถผ่านก็เคยดูทั้งจากเดอะแฝดแล้วก็ศึกเจ้านักกินนะฮะ ถามว่าทำไมฮะ
ว่าคุ้นอยู่
นี่เดี๋ยวไปทำงานต่อหรือว่าอะไรฮะหรือว่า
ไปทำงานค่ะจะทำแก้
เอานี่เอาไป
อ๋อเอาไปแจกเอาข้าวเหนียวปิ้งไปแจกเพื่อนละ5 อันนะ
10อันนะนี่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มันกี่อันแล้วนับไม่ถูกอ๋อเป็น90อันแล้วหรือเป็น80วะ
พี่ขอถ่ายรูปกับ
ถูกปะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยังให้พี่โอเกียวก่อน
กดไม่ทัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเอาไป6อันเลยนะครับเป็น10อันแล้วเดี๋ยวเอา
แล้วเราจ่ายแค่4 อัน
ไม่เป็นไรครับผม
อันนี้ให้ทายว่ากินไปเท่าไหร่
20ละกัน
ต่อคน
ต่อคน
ส่งได้เลย
ก็พี่กินเยอะกันอยู่แล้วอ่ะ
นี่ครับ
กินไปคนละประมาณ35 อันแล้วฮะ
มันก็เหนียวนะ จะร้อยอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับออกช่องแล้วฮะ
เอาไอจีมาก็ได้นะเดี๋ยวผมแปะให้เลย
นี่กี่อันแล้วมันเช็คยอดก่อนเมื่อกี้10
กลายเป็น90อันนี้100ละ
อันนี้100อันแล้ว
อยากถ่ายรูปด้วยจังเลย
เออนะครับ
อ๋อครับ
โทรศัพท์เรามีนะ เราเห็นหน้าเราจำได้เลยเราดูประจำ
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แก้วตก
ค่ะ
ขอบคุณครับ ดูฮะ เริ่มโล่งแล้ว
นิมนต์นะครับครับ
นิมนต์ครับ
ปัจจายโนจตา
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มอยากทำบุญนะ
แต่ตอนที่ไม่อิ่มตอนที่หิวๆนี่พระเดินมาทางวัดผมก็ถืออาหารวิ่งหนีนะครับ โอ้
อ๋อ
ขอบคุณพวกเรา
ขอได้เลยค่ะ
เอาเลยครับ
ตายแล้วตัวจริงทำไมหล่ออย่างนี้ลูกเอ้ย
น้องสิงโตค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่อมากเลยลูก
ขอบคุณมากครับเคยโบ้งจะหมดจานแล้ว
ผมว่าผมหมดจานนี้แล้วผมพอแล้ว
จะอ้างอะไรดีบ้าง
นี่ดูนาฬิกาแล้วโอ้โห7 โมงกว่าเดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน
ช้อปปิ้งไม่ทันแล้ว
ปิ้งไม่ทันดิเราแจกขนาดนี้
ใครเดินผ่านมันก็เซฟ
อันนี้เราก็รวมที่กินกับแจกไปก็ประมาณเท่าไหร่นะคือเรากินไป80แจกไปกี่เจ้านะ
แจกไป
แจกไป4เจ้าก็เท่ากับ
ทั้งหมด 120 พอดี
120 อัน 120 อัน
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมกินแค่นี้แหละฮะโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวตอนปิดกล้องก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมปิดกล้องแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายนะ
ครับนี่นะฮะชื่อร้านนะครับข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกไส้คือเขาไม่มีชื่อร้านฮะแต่เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับคุณแม่นะฮะก็คือเป็นรุ่นยายแล้วใช่ไหมฮะใช่เป็นรุ่นยายแล้วทำมานานมากนะฮะร้านนี้ก็จะอยู่ตรงนี้มันเรียกว่าอะไร
ตรงข้ามอเมซอน
ใช่ตรงข้ามอเมซอนเห็นไหมท็อปเจริญอยู่กลางซอยเรวดีนนทบุรีนะฮะ
จำไว้3แลนด์มาครับเซเว่นอเมซอนแว่นท็อปฮะโอเคครับงั้นวันนี้พวกเราลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องเดอะแฝด
Follow IG บ้องปั้นเดอะทวิน
แล้วก็เพจพาธรรมทานด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You got me feeling like a psycho, psycho. 우릴 보고 말해 자꾸 자꾸 yeah.
Like TT, just like TT. 이런 내 맘 모르고.